กินส้มบักม่วงพี่น้อง เมื่อคืนนี่ไปกินเออ บุฟเฟ่เกาหลีมา โอ้ย มันเป็นบ่ส่วงจังใดดอก บ่ไหวเลย อืม อืม มะม่วงก็สดดีครับ อยากกินหยังก็ได้กินยังว่าอยู่กรุงเทพ แต่มันมันดีอ่ะ อืม ม่วงหน่วยละ หาหน่วยยี่สิบบาท อืม เจ้าของสวนเพิ่นเก็บมาขายที่ออฟฟิศ ซื้อได้เป็นหลักได้ป่ะ คือกี่หลี
สมบ่
อืม เปรี้ยวเล็กน้อย สดๆจากต้น โอ้ย อืม ขาดไปเลยหอมแดง อืม อืม จังสีนะเธอ อืม หอมแรงหน่อยอันเนี้ยมันหินแห้ง ส่วน หอมแขกหัวใหญ่ๆอ่ะ ก็ได้อันนี้มันจะหวาน อันนี้มันจะหิน แจ่วบกม่วงหวานๆไป
น้ำเรียบร้อย
อืม ไปกินอาหารเกาหลี บุฟเฟ่ต์หัวละสี่สามสอง คุ้มดอกกินได้น้อยกินได้บ่กี่ชิ้นก็อิ่มแล้ว อืม ตอนนี้ไง ยำซาแต่อ่ะ อืม ประเทศไทยก็คือสิเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วมั้งเนี่ย หน่วยจีนอนหลับ เบิ่งโทรทัศน์อยู่เบิดมื้อนอนบ่หลับไปอ่านหนังสือยังมันพอสิบนาทีอยู่หงายท้องปังงา
อืม ปัญหาแนว โทรศัพท์
อืม
มันมันจะตก
อืม เจียวเขามันบ่เผ็ดเนาะ เอาพริกแห้งตัวนี้มันบ่เผ็ดตำใส่กันเกือบสิบหน่วยละ อืม สองหน่วยแต่ปลาไหล เรื่องใหญ่ หน่วยละเศร้าโอ้ย หาหน่วยเศร้าบาท หาหน่วยเศร้าบาทถูกหน่วยละจักบาทวะ หน่วยสี่บาทอ่ะ ไปซื้อน้ำตลาดทั่วไปก็บ่ได้ดอก สามหน่วยกะ สามสิบห้า สี่สิบอ่ะ มันไปซื้ออยู่โลตัสนะ สองหน่วยก็ยี่สิบกว่าบาท มันส่วง อืม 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 ผักหลาย ขนมเค้ก เค้กหอม โอ้ยชาใจแหละ ไปเลยจ้ะพี่น้องมัน วันนี้ยังไม่มีคลิปเลย ที่จะนอนก็นอนซักผ้าแล้วก็นอนสงสัยกินหลายๆเมื่อคืน กินจนตาปูกตาปู กินโผดกินโพ ไปเลยจ้ะโทรศัพท์มันสิบไดีให้อัพคลิปนะอืมเอาคำสุดท้าย อืม อืม อืม